ช็อกซุปตาหนุ่มถูกฟ้องฉ้อโกงอสังหาริมทรัพย์ เมื่อวันที่ 25 กันยายนมันนี่ทูเดย์รายงานว่าเรนถูกกล่าวหาว่ายักยอกเงิน 8.5 พันล้านวอนจากการขายอสังหาริมทรัพย์ การเรียกร้องดังกล่าวเกิดขึ้นโดยบุคคลที่ระบุว่าเป็น เอ ทนายความของเอคิมดูจีนและจางยุงฮูนจากสำนักงานกฎหมายซีโอบัก ได้ยื่นเรื่องร้องเรียนอย่างเป็นทางการต่อนักแสดงที่สถานีตำรวจยงสันในกรุงโซล การยื่นเรื่องร้องเรียนเกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้ว คำแถลงของพวกเขากล่าวหาว่าในเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว เรนแสดงความปรารถนาที่จะซื้ออาคารและที่ดินที่ เอ เป็นเจ้าของในย่านกยองกี้เวซองน้ำยังนิวทาวน์เพื่ออำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรมนี้ เอ เสนอราคาขาย 25,000 ล้านวอน 18 ล้านเหรียญสหรัฐ จากนั้นเรนเสนอให้ เอ ซื้อบ้านของเรนในอิแทวอนกรุงโซลเพื่อช่วยสร้างเงินทุนที่จำเป็นสำหรับข้อตกลงนี้ เอ ยอมรับข้อเสนอนี้โดยไม่มีปัญหา การซื้อเสร็จสมบูรณ์โดยที่ เอ ซื้อบ้านของเรนในราคา 8.5 พันล้านวอนเรนในฐานะตัวแทนของบริษัท เมกะบิ๊กเอนเตอร์เทนเมนต์ได้ซื้ออาคารของ เอ ในราคา 23,000 ล้านวอน ประมาณ 17 ล้านเหรียญสหรัฐ ในปีเดียวกันเพียง2 เดือนหลังจากเซ็นสัญญา อย่างไรก็ตามการทำธุรกรรมครั้งนี้ไม่ได้ปราศจากข้อโต้แย้ง เอ อ้างว่าเขาไม่สามารถตรวจสอบสถานะทรัพย์สินของเรนได้อย่างเหมาะสม จุงตัวแทนอสังหาริมทรัพย์บอกกับ เอ ว่าเรนเป็นคนดังที่มีชื่อเสียงและภรรยาของเขาคิมแทฮีอยู่ที่บ้าน ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการที่จะเปิดเผยต่อสาธารณะ เอ ได้รับรูปถ่ายของบ้านหลังจากที่เขาบ่นว่า ถ้าฉันไม่สามารถยืนยันทรัพย์สินด้วยตัวเองเมื่อซื้อทรัพย์สินราคาแพงเช่นนี้ อย่างน้อยคุณก็ไม่ควรส่งรูปถ่ายมาด้วยเหรอ นั่นคือตอนที่จุงได้รับรูปถ่ายจากพนักงานบริษัทของเรนที่ชื่อพัก และส่งต่อรูปถ่ายให้กับเอ เรื่องราวแทรกซ้อนเกิดขึ้นเมื่อ เอ อ้างว่าทรัพย์สินที่เขาได้รับนั้นไม่ได้แสดงไว้อย่างถูกต้องในรูปถ่ายที่เขาได้รับ ตรงกันข้ามกับภาพ บ้านขาดสระว่ายน้ำกลางแจ้งและภายนอกก็แตกต่างออกไป ภายในสภาพภายในดูทรุดโทรม โดยมีวอลเปเปอร์ฉีกขาดและมีรอยเปื้อนบนผนัง ความคลาดเคลื่อนเหล่านี้ส่งผลให้ เอ ต้องการคำชี้แจงจากนายจุงตัวแทนทางกฎหมายของเอแสดงความไม่พอใจต่อข้อพิพาทโดยกล่าวว่าเรน ร้องขอข้อกังวลเรื่องความเป็นส่วนตัวปฏิเสธที่จะเปิดเผยบ้าน และบิดเบือนความจริงเกี่ยวกับสถานะและมูลค่าของบ้านด้วยเหตุนี้ผู้ร้องเรียนจึงถูกหลอกให้ซื้อทรัพย์สินซึ่งนำไปสู่การสูญเสียโดยฉ้อโกงจำนวน 8.5 พันล้านวอนในธุรกรรมอสังหาริมทรัพย์พวกเขายังเรียกร้องถึงการไม่สามารถฟื้นตัวของผลกระทบทางการเงินที่ เอ ยังคงต้องทนอยู่อันเป็นผลมาจากการซื้ออสังหาริมทรัพย์ครั้งนี้ เมื่อได้ยินข้อกล่าวหานี้บริษัทของเรนตอบกลับ Money Today โดยเปิดเผยว่าพวกเขายังไม่ได้รับการร้องเรียนอย่างเป็นทางการพวกเขากล่าวว่า มีเพียงการโทรล่าสุดจากสถานีตำรวจเกี่ยวกับการร้องเรียน ดังนั้นเราจึงขอให้ส่งต่อคดีไปยังสถานีตำรวจกังนัมซึ่งอยู่ในเขตอำนาจศาลของเรา จากข้อมูลของทีมเรนข้อกล่าวหาที่ว่าบ้านไม่เคยแสดงให้ เอ เห็นนั้นเป็นเท็จพวกเขาชี้ให้เห็นว่า อัญประกาศคู่เรนมีความตั้งใจทุกประการที่จะแสดงบ้านนี้และแสดงให้ เอ เห็นบ้านนี้ผ่านทางพ่อของเขาถึง2 ครั้งมีการแลกเปลี่ยนจดหมายโต้ตอบและเจ้าหน้าที่ตัวแทนอสังหาริมทรัพย์สามารถยืนยันข้อเรียกร้องนี้ได้ ข้อกล่าวหาที่เรนส่งภาพถ่ายสระว่ายน้ำกลางแจ้งอันเป็นเท็จนั้นไม่เป็นความจริง ภาพที่เป็นปัญหาจริงๆแล้วคือรูปโปรไฟล์ของเรนในคากาโอทอล์กเราขอแนะนำให้บุคคลอ้างถึงภาพถ่ายดาวเทียมและบันทึกการก่อสร้างซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าไม่มีสอน สระน้ำอยู่การสร้างคำโกหกดังกล่าวเมื่อขายทรัพย์สินมูลค่า 8.5 พันล้านวอนนั้นเป็นเรื่องไร้สาระ อย่างไรก็ตามตัวแทนของ เอ ได้ตอบโต้การป้องกันของเรนทันทีผ่านทางยูทูบเบอร์กูเจเยโอ พวกเขากล่าวว่าคำกล่าวอ้างของเรนที่แสดงบ้านนี้ไม่เป็นความจริงเลย และเรารู้สึกโกรธเคืองกับการโกหกที่ไม่มีมูลของเขา เราวางแผนที่จะเปิดเผยหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อหักล้างคำประกาศหลอกลวงของเรน